เบื้องต้นท่านก็บอกนะครับว่าเป็นเพียงทางเลือกให้กับข้าราชการเท่านั้นครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้ครับว่าหลังจากที่ท่านพูดไปแค่วันเดียวแล้วครับก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาจำนวนมากว่าเพียงแต่เสนอทางเลือกใหม่ให้เท่านั้นเองมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบนายกยืนยันว่าแนวคิดนี้เป็นทางเลือกว่าจะจ่ายสองรอบหรือรอบเดียวเป็นทางเลือกที่ดีนะครับโดยการแบ่งจ่ายสองรอบจะถือเป็นการแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้สินจะได้เอาไปใช้หนี้ได้เร็วขึ้นส่วนคนที่ไม่เป็นหนี้ก็สามารถเอาไปอาจจะเป็นลงทุนหรือว่าเอาไปเป็นเงินฝากธนาคารก็เป็นไปได้
คืองี้ครับ
นายกรัฐมนตรีกล่าวครับว่าเรื่องนี้ให้เป็นทางเลือกมันมีแต่เสมอตัวกับดีขึ้นเท่านั้นตัวเองเข้าใจว่าการเสนอทางเลือกใหม่แบบนี้ก็จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบแต่ว่ารัฐบาลก็จะบริหารจัดการประเทศโดยมีขีดจำกัดของงบประมาณเราจะคำนึงถึงทุกๆมิติการออกนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรที่ไม่เป็นภาระงบประมาณซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่เป็นโปรแกรมใหม่เท่านั้นว่าจะจ่ายเงินเมื่อไหร่โดยคำนึงถึงวินัยทางการเงินการคลังมีหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการชั้นผู้น้อยที่เพิ่งเข้ามาก็อาจจะมีปัญหาภาระด้านการเงินที่อาจจะต้องแบ่งจ่ายชักหน้าไม่ถึงหลังและทางกรมบัญชีกลางก็จะทำออปชั่นให้เลือกว่าจะเอาแบบไหนครับ
ก็ถามครับก็ถามหมดนะครับก็ถามหมดคุยหมดครับ คืองี้ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้เงินเดือนจ่ายเดือนละหนเดียวนะครับ การแบ่งจ่ายสองหนเนี่ยก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้สินสามารถไปจ่ายหนี้สินคืนได้เร็วขึ้น นะครับส่วนคนที่เป็นหนี้ถ้าเกิดจะมีการหักก็หักเป็นสองแบ่งจ่ายเป็นสองงวดก็ได้สามารถจัดก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีบางท่านบอกว่าเป็นเรื่องของกระแสเงินสดรัฐบาลมีปัญหาไม่ใช่เลยนะครับเราจ่ายเร็วขึ้นนะครับเราจ่ายวันที่สิบห้าใช่ไหมจ่ายทุกๆครึ่งเดือนแล้วก็จ่ายปลายเดือนถ้าใครไม่มีหนี้ก็สามารถเอาเงินไปทำประโยชน์อื่นได้ไปลงทุนได้ไปฝากธนาคารได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงให้เป็นทางเลือกครับ นะครับมันมีแต่ เสมอตัวกับดีขึ้น นะครับผมเข้าใจครับว่าการที่เรา เสนอทางเลือกใหม่เนี่ยก็ มีคนชอบและมีคนไม่ชอบนะครับ แต่ว่ารัฐบาลเราเนี่ยเราบริหารจัดการประเทศเนี่ยโดยที่มีขีดงบประมาณจำกัด นะครับเราคำนึงถึงทุกๆมิติ ของการออกนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้ นะครับอะไรที่ไม่เป็นภาระงบประมาณ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเป็นแค่รีโปรแกรมใหม่เท่านั้นเองว่าจะจ่ายเงินเมื่อไหร่อย่างไร ตรงนี้เนี่ยเราก็คำนึงถึง วินัยการเงินการคลังด้วยเหมือนกันนะครับมีหลายท่านครับโดยเฉพาะยิ่งข้าราชการชั้นผู้น้อยที่เพิ่งเข้ามานะครับก็อาจจะมีปัญหาทางด้านภาระทางด้านการเงินอาจต้องมีการแบ่งจ่ายนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังเท่านั้นเองแล้วก็ทางกรมบัญชีกลางก็จะทำเป็น option ให้เลือกว่าจะจะเอาแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมว่าตรงนี้เนี่ยใจเย็นนิดนึงนะครับ
ท่านนายกคะคือคือเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยคือรัฐบาลไปศึกษา มาใช่ไหมคะนโยบาย
ใช่ครับมีการมีมีการเรียนถามแล้วเนี่ย
ตอนมาคือเป็นข้าราชการระดับไหนอะไรยังไง
ก็ทุกระดับอะครับก็ถามหมดนะครับก็ถามหมดคุยหมดครับ คุยตลอด นะครับแล้วผมเองผมก็หวังว่าบริษัทหลายๆบริษัทก็น่าจะลองไปให้เป็นทางเลือกนะครับ ทางเลือกเป็นทางเลือกที่ดีครับผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับ
แต่หลังจากเมื่อ